สวัสดีจ้าทุกคน กลับมาเจอกันอีกคลิปนะจ๊ะ กับเพจ Mon Kai Gail ตะลุยเมกากันค่ะ โอเค ในส่วนของวันนี้นะคะ เอ่อเราจะมาพูดถึง pumpkinpatch ที่เราไปกันมาเมื่อวานนะคะ เอ่อวันนั้นเออเมื่อวานที่เราไปก็คืออยู่ที่ Half Half Moon Bay แคลิฟอร์เนียนะจ๊ะ โอเค เราจะ มากล่าวถึง pumpkinpatch ของที่นี่กันนะคะ ก็คือ มันเป็นเทศกาลแบบใกล้กับฮาโลวีนใช่ไหม แล้วก็แบบ เขาก็จะเป็นช่วงเก็บเกี่ยวฟักทองอะไรอย่างเงี้ย pumpkinpatch ก็คือเขาก็จะเอาแบบ ฟักทองอะมาตั้งเรียงรายกัน แล้วก็เปิดให้ให้ผู้คนเข้าไปเลือกซื้อเลือกหาอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จะมีการแบบเออบริการนั่งเกวียนลากด้วยม้าหรือรถแทรกเตอร์ แล้วก็โชว์แบบว่าแบบเขาวงกตข้าวโพดอะไรอย่างเงี้ย บางทีก็จะมีแบบ สัตว์เลี้ยงให้เล่นอะไรเงี้ย แต่ที่เราไปก็ไม่มีนะ แล้วก็มีการขายอาหารขายแบบ อ่า อะไรเขาเรียกอะไรนะ แบบของฝากเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ย พวกอาหารพวกแบบผลไม้ผักผลไม้ที่ฟาร์มเขาปลูกอะไรประมาณนั้น นะจ๊ะ โอเค ในเมืองที่เราไป Half Moon Bay นะจ๊ะ ก็จะมาเล่าให้ฟังนิดๆหน่อยๆว่ามันเป็นเมืองเล็กๆริมชายฝั่งทะเล แคลิฟอร์เนียนะจ๊ะ ตั้งอยู่ไม่ไกลจากซานฟรานซิสโก แล้วก็เมืองนี้นะมีชื่อเสียงในหลายด้าน เช่น มีหาดทรายที่สวยงามนะจ๊ะ มีผู้คนนิยมมาเดินเล่นพักผ่อนและชมวิว มหาสมุทรแปซิฟิกนะจ๊ะ แล้วก็มีเทศกาลฟักทองหรือ pumpkinpatch ที่เราไปกันนะจ๊ะ Half Moon Bay เนี่ยเป็นเป็นเมืองที่ขนานนามว่าเป็น World Pumpkin Capital นะคะ เพราะว่าเป็นเมืองที่ที่แบบอุดมสมบูรณ์แล้วใกล้ทะเล เขาก็จะปลูกแบบฟักทองเยอะมาก แล้วเขาก็มีจัดเทศกาลแบบ Pumpkin Festival ทุกเดือนตุลาคมนะจ๊ะ เป็นงานที่ยิ่งใหญ่ตระการตาประกวดฟักทองยักษ์นั่นนะจ๊ะ แล้วก็เป็นเมืองที่มีคลื่นยักษ์และมีผู้คนมาเล่นเซิร์ฟนี่เยอะมาก เมื่อวานนี้ไปแบบเจอเกือบทุกหาดเลย แล้วก็มีบรรยากาศที่สวยงามเงียบสงบนะ เป็นส่วนมากเขาจะอึมครึมอึมครึมปกคลุมด้วยหมอกอะ เกือบตลอดเวลาฝนก็ไม่ค่อยตกหรอกก็จะเป็นแบบแค่เป็นหมอกแบบหมอกเป็นละอองฝนหน่อยๆ เพราะว่า เอ่อข้างหลังก็จะเป็นภูเขาข้างหน้าก็เป็นทะเลแบบ Pacific Ocean เลยอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้เป็น เอ่อเป็นละอองหมอกเป็นควันเป็น เป็นหมอกอะเป็นหมอกแล้วมันก็เลยดูอึมครึมอึมครึมแบบสบายแบบรู้สึกเย็นสบายรู้สึกไม่วุ่นวายอะไรเงี้ยเป็นเมืองที่น่าอยู่มากๆเลย Half Moon Bay นะจ๊ะ โอเคทุกคนวันนี้เราก็เอาตัวอย่างของฟักทองที่แบบหลายสายพันธุ์มากๆมาให้ดูบางอันเราก็ไม่เคยเห็นเห็นแต่ในรูปใช่ไหมแต่เราไม่เคยเห็นเออแบบ ไอ้ลูกเป็นๆมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็เอามาให้ทุกคนชมเป็นตัวอย่างน้ำจิ้มน้ำจิ้มนะจ๊ะ โอเค ยังไงก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะจ๊ะ วันนี้ยังไงเดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะมารอชมว่า เพจ Mon Kai Gail ตะลุยอเมริกานั้น เราจะพาไปเที่ยวที่ไหนไปชมอะไรกันค่ะ ขอบคุณนะคะทุกคนที่มารับชมรับฟัง แล้วก็ขอให้ทุกคน เอ่อจงมีความสุข ขอให้คนที่มาเจอคลิปนี้เจอ เป็นวันที่ดี แล้วก็อย่าได้ทุกข์ใจร้อนใจก็ร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคนนะจ๊ะอ่ะ เมาส์กันมาเยอะแล้ว ยังไงก็เจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ